นักรบผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความเร่าร้อน จงใช้เปลวเพลิงนั้นนำทางผู้คนที่สิ้นหวังไปสู่แสงสว่างไร ราชสีห์ผู้เร่าร้อนบรอนเอเซล
จงทลายกรงแห่งผนึกจนพินาศแล้วจุติลงมา ร่างแปลงแห่งสายฟ้า ไรเดอะแวนการ์ด ดาโกนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียน
ครอสไร
ยา
ราชสีห์ผู้เปล่งประกายแพลตินาเอเซล
คลอสไรเดอะแวนการ์ด จงมอบปีกสีขาวและคมดาบสีเงินแด่มังกรแห่งสวรรค์ดาโกนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียน เดอะบลัด
สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ Vanguard V Fight นะผมในธีมของ เอเซียร์เซอร์กิตนั่นเอง เย้วันนี้ก็พามาพบกับดอลลี่คุณนะผมอ่ะทักทายหน่อยดิ
สวัสดีครับ
เสียงดังหน่อยดิ
เจ็บคอครับเจ็บคอครับตรงนี้จงเจ็บคอ
เจ็บคอเจ็บคอ อ่ะดอลลี่ครับผมถ้าใครจำมาได้ติดตามตั้งแต่ช่วงแรกๆไอคนที่มันยกนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะครับผมนั่นแหละครับผมอันนี้ดอลลี่คุงจะมารับบทในส่วนของโกพลาดินผมเพราะว่าโดนเนี่ยเป็นคนที่เล่นโกพลาดินโคตรเก่งเลย ผมก็เลยให้อัญเชิญตัวมาครับผม
มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้เนาะมาเริ่มกันดีกว่า ไม่มีการเซตมือครับผม
ดวงใครดวงมัน
ดวงใครดวงมัน
มา
จั่ว5ใบ
3 4 5
กะไม่ให้เล่นเลยอย่างนี้ เปลี่ยน2ใบเอ้ยไม่2เปลี่ยน4เลย
ไอ้เปิดต้นมงคล ผมร้อน เป็นหนึ่งใบครับ
ได้ละ
ครับ
มาทีนี้เราก็จะหาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังครับผมอ่ะเทกระจาดตัวนับแต้มก่อน
เก็บ ไว้จุดใดจุดหนึ่งดีกว่า
โอเคขอลูกเต๋าอ่ะ โอ้ย
เต่าไหนเอ่ย
อ่ะมากกว่าเริ่มก่อนนะขอ2ลูก
โอเค โอ้โห
10ครับผม
10เลยแหละ
ใช่
ไปเลยปึ๊บ
7
7ฝั่งนั้นเริ่มก่อนเลย
โอเค stand up กันก่อน
ป้าบ
ปาทิกดากูล
โอ้ผมโดนนวด
ไม่พูดชื่อ unit เลยเหรอ
แล้วก็ถึงสิบเพิงฝึกอาจคลิป
ยีฟ stand draw ride ครับผม ไมตี้โบนดากูลจั่วการ์ด1ใบฮะเปิด5หาเกรด3 หยิบไคเซอร์เวอร์มิเลียนขึ้นมือครับผม
ผมอยากหามีเปิด5หา3มั่งครับเมื่อไหร่จะมาครับ
รอ BT12 อะชุดหน้าเดี๋ยวก็มาทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบอะผมทิ้งการ์ดป้องกันนะ heal trigger แล้วจบ turn เลย
เฮ้ยรายงานป้องกันเข้า turn จั่วอุ้ยเอาละ
ใช่
ride จั่วควิกชิล
นายนี้ดินเรนอะเอาไป
โนควิกชิลโอเค battle เลยครับ7,000มันการ
เจอเข้าครับผม
เข้าไหมไม่เข้า
damage ไม่ใช่ damage จั่วครับผม ride เป็น โอ้โหหลักยาแฮะ ride เป็นอีเลเซอร์ขั้นสูงซุยตันนะผม
ครับผม
แห่ได้ก็ต้องแห่เนาะแต่ไม่เอาดีกว่าซุยตันตีอะ9,000
ขอคิดเข้าเลยครับ
เช็คอะ draw trigger พลัง vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ
นี่แน่
จบ turn
เข้า turn จั่ว ไรครับราชสีห์เพลิงวายุวันเดอร์เอเซลปัง
นายนี้
แล้วก็ไลคู่หูเอาสู่ราชสีห์เล็กราชสีห์แดงเพลิงโฮเอล
sorry อะ ไหนไหนก็มาช่องผมแล้วเราคือเพื่อนสนิทกันเอาบทไปอะ
เฮ้ย
ที่เขียนบทไม่ทัน
อะไรกันนะ
อ่ะกด skill วันเดอร์ก่อนก็ได้แล้วค่อยใช้
skill ของวันเดอร์ครับ soul blast หนึ่งครับแล้วก็
retire
retire tuner หนึ่งใบ
ไม่ใช่ยูกิใจเย็นๆนะ
2 บวก 1เป็น3เท่ากับนี่แน่
อ่ะก่อนอ่ะขึ้นมือก่อนได้
โอเคขึ้น
สักหน่อยนึง อ่ะลืมไปมีบทให้ดีกว่า
อ้าว
อันนึงเดี๋ยวเขียนบทให้ เริ่ม
นักรบผู้มีพลังในกายจงใช้เปลวเพลิงนั้นนำทางสู่ผู้คนที่สิ้นหวังไปสู่ความหวังสู่เรียไลดู
กว่าจะได้สู้ชีวิตเชื่อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชินพาออกกล้องไปบ่อยเดี๋ยวก็ชิน
โอเค
เป็น
ราชสีห์ผู้เราร้อนบอลเอเซลดู
บล็อก
ยิงมันจะได้กิฟต์เอ็กเซล2
แล้วก็ได้จะ-1ถ้าอากาศผมมันเกรด2
ใช่แล้วครับผมทำการเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
นานี้เคาน์เตอร์บัส
สุพิลาไลรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเป็นแฮ
กลายเป็นเลเวนแฮร์เอเซลเอ็กเซล2จัว ทิ้งกับเอ้ยลงไป
เบอร์แมน
ทิ้งกับมือหนึ่งไป
สุเปเรียคอสินะ
คอจูเนอร์มอนสเตอร์การเลย
ไม่ใช่ มึงพาไปยูกิอย่างเดียวเลยโอ้โห
ปกติผมเล่นเด็กนี้ผมนึกถึงยูกิตลอดเลย มา แวนยืนเกต 2
ใช่
เจอนารุคามิด้วยนี่ไง เจอนารุคามินี่แน่
นายนี้เอาคาติน่าเราได้ตีกันเหรอ
ครับ battle นะครับ13 vanguard เลย
damage check เวอร์มิเลียน
14 vanguard ครับ
damage check ไคเซอร์เดอะบลัดวัต
12 vanguard นะครับ
damage check ไม่มี
20 vanguard เลยครับ
ผมปล่อยเลยครับปล่อยเลย
เข้าเลยนะ
เอาเลย
front trigger ไม่มี no trigger
draw trigger ตัวหนึ่ง
ปัดเลยนะครับ
stand and draw เฮ้ยผมต้องทำการ speedrun แล้วแหละ จงมอบปีกสีขาวและคมดาบสีเงินแด่มังกรสวรรค์ ride ดราโคนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนเดอะบลัด
โอ้
แอ็กเซล2จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น call ครับผมไมตี้โบนดากุลเปิด5 หาเกรด3ไม่มี
ไม่เจอ
ผมไม่มีความเจริญขึ้นมือแย่นะ
ตกไป2ใบแล้ว
แย่แย่แย่แต่ไม่เป็นไรครับผมใช้แค่ไม้ตายรับอะ call Spark Arrow ครับผม skill ทำงาน soul blast หนึ่งถ้าเป็นการ์ดเป็นไคเซอร์ครับผม soul blast หนึ่งตีทายหากการ์ดไคเซอร์จากกองการ์ดมา superior ride อีกครั้งหนึ่งครับผม เวอร์มิเลียนเดอะบลัด เซลทูหายไม่ลบด้วย
โกงจังเลย
จั่วหนึ่ง จากนั้น call ครับผม ดากอนแดนเซอร์นาโอมิครับผม
เอ้ย นานี้
call ครับผมอีเดเซอร์ขั้นสูงซุยตัน ผมต้องเผื่อการ์ดในมือไว้กันคุณ ห้าม Sentinel ด้วยรอบหนึ่งสิ skill ทำงานนะผมของเวอร์มิเลียน counter blast หนึ่งฮะ นำการ์ดในมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul บวก 5,000 และบวก drive check แล้วก็การโจมตีนี้จะตีกว่าแถวหน้า และ skill เพิ่มเติมฮะถ้านำเวอร์มิเลียนร่างแรกเข้า soul จะได้บวก10,000และ1 critical นั่นเอง จากนั้น Battle Phase นะผม เวอร์มิเลียน Thunderbolt นะ 27,000 triple drive 2 critical
ตีแถวหน้าทั้งหมด
กวาดแถวหน้าทั้งหมดนะและการตีไทยนี้จะเป็นการบายแทนด้วย
บายใช่ไหมโอเค่
ใช
ไปไหนดี
เอาไว้ตรงไหนก็ได้ครับผม
นี้เลยนะ
โอเคไม่ป้องกัน vanguard เนาะอันนี้
โนกาเลย
เอาออกนอกกล้องมาเลยเดี๋ยว
โอเค
มาที่บนบวก5,000ซุยต้าจะบวก15,000 first check เอ้ย
โอ้ย
เกิน front แถวหน้า10,000ครับผมโทษทีอันนี้เช็คสอง
ฟอนทิกเกอร์
front trigger อันนี้ออกมาเช็คthird check ไม่มี trigger ครับผม
2 damage นะ
2 damage นะ
no trigger no trigger
เนี่ย23,000 vanguard นะผม
27,000ครับ
18,000เดี๋ยวนะยังไม่ตีซุยตันตีก่อนนะ
อันนี้18,000
อันนี้18,000แต่มี2 cri
โอเคอันนี้เข้าเลย
มานี่
ปุ๊บ front trigger นี่ไง
คู่แข่งไม่มีแถวหน้าผมหนีคดี จั่วหนึ่งครับผม เอามิตีไม่เข้าแล้วจบ turn
โอเคว่าแล้วว่าผมต้องเก็บ trigger เนี่ยเข้า turn จั่ว ยังไงดีอ่ะลง skill 2บาทหนึ่ง
ปราโม
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
แล้วก็ superior call หนึ่งใบ
ซูเรียคอ
เขาไม่รับแพทิน่าเอเซลซะด้วย แย่แล้ว
เจอในโลกนี้ผมก็เอาร่างนี้ยืนถาวรไปเลยดีกว่า
แย่แล้ว
มา battle เลย
อันนี้
17 Vanguard
damage check heal trigger พลังให้ vanguard นะฟื้นฟูหนึ่ง damage
อ๋อ อันนี้มันไม่ยิง dam ใช่ไหม
ไม่ครับ
โอเค
ผมไม่ได้กดทำการเอา soul เพิ่มนั่นเอง
โอเค
ผมไม่ได้กดเอา drive check เพิ่ม
อันนี้ตี20อ่ะ Vanguard ตีเลย
เท่าไหร่ครับ
35 2 คีครับ
35,000 2 cri การโจมตีนี้ไม่รับครับ35 2ได้เป็น45
สูงสุดอยู่ที่55
55 ชิว30,000นะผม52ขออีก5,000เพื่อมิด ให้ ทันเดอร์วาเลตนะผมมิดเลย
มิดเลย front trigger ชี้พลังข้างนี้
นายนี้ยังจะได้อีกเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคอ่ะ
หนึ่งที
10,000 1 คีแล้วก็ front trigger
10,000
10,000
ตีเลยครับ
เท่าไหร่ครับ
20 30 40 2ที
42 คี perfect guard นะผมทิ้งเป็นโจ
โอเค ฝาหนึ่งเข้าโซ่
ถ้าเป็นการ์ดเร็วเบอร์แมน
จบการหนึ่งใบ ลง บวก3,000
ลงด้วยความสามารถถูกแล้ว
เฮ้ย ใช่ลงด้วยความสามารถ
มันถือว่าเป็นการในมือแล้วลงด้วยความสามารถ
ใช่ ตีเนี่ย
เท่าไหร่ฮะ 18,000โอ้17เหรอ
17ครับ
เนี่ยดังมือเท่าไหร่ครับคุณโดน
2 4 6ไปครับ
17โอ้แย่อะ แย่อะผมไม่ป้องกันแล้วกัน
ผ่านเทอม
มือ7ใบเหรอ Stand and Draw ผมขอประกาศตรงนี้ Final Turn นะผม
เฮ้ย
ถ้าผมปิดคุณไม่ได้ผมจะแพ้เอง ไม่ข้าม ride phase นะผม call Dragon Dancer นาโอมิครับผม
ไปแล้ว
จากนั้นก็ call Thunder Wallet Dragon เปิด5ครับผมหยิบ Dragonic Kaiser Vermilion 1ใบขึ้นมือ หรือว่าเป็น Spark Arrow ขึ้นมือ ไม่มีครับผม
สบายใจ
คุยว่าคุณจะสบายใจได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วเฮ้ย
Spark Arrow อีกใบ
เฮ้ย
1 2 3 4
สวัสดีครับ
ใช่สบายใจ
5 แม่ย้อย ไม่มี
สบายใจแล้ว
ซ้ำเมื่อไหร่ล่ะ ใช้งาน skill เวอร์มิเลียนนะ1 counter blast
อ่ะ
เข้าสู่ soul อะ15,000 1 cri และ drive 1จากนั้นผมใช้งาน skill ว่า Ultimate Break เทียมผม1ใบ2ใบ3ใบ drive trigger ของเวอร์มิเลียนจะเพิ่มขึ้นอีก3จะเป็น6 drive นั่นเองนะครับผม แล้วก็เมื่อจบ turn ผมจะยิง damage ตัวเองเพิ่ม3 damage ถ้าผมปิดไม่ได้ผมจะแพ้เองไงล่ะ call Eraser แห่งดาบผู้โจโอครับผม ไม่กด skill เพราะอย่างเงี้ยผมก็จะตีกว่าแถวหน้านั่นเองจากนั้น call ครับผม PG
เฮ้ยเธอสุดท้ายจริงๆนะ
ย้ายแถวหน้าครับผม ดีไหมไม่เอาเวอร์มิเลียน Ultimate Thunderbolt นะ27,000 6 drive check 2 cri ครับผม
27,000
ใช่
อ่ะ32,000 52,000
52,000 27,000 3 drive check จะเป็น57,000แต่ถ้าผม6 drive มาจะตี77,000
อันนี้เท่าไหร่นะตั้งต้น
27,000ครับผม
27,000
ถ้า2 trigger จะเป็น47,000
ข้างเท่าไหร่บ้างเอ่ย
ตอนนี้โจโอจะตีที่14,800แต่2 cri แล้วก็ อันนี้16,000ถ้าโจมตีนี้มันฮิต จะฮิตอยู่3ตัวจะบวกไป15,000 15,000 16บวก15,000 31 16อันนี้13บวก15เป็น28
อันนี้โดนโจมตีอยู่ด้วย
ใช่ครับผม
งั้นอันนี้ไปก่อนแล้วกัน
intercept ไม่ได้ โอเค ผมจะบวก15,000ครับผม
ไปเท่านี้เลย
42,000งั้นเหรอ 42,000ผมต้อง ride ให้ได้2ใบ2ใบเป็น47,000 อันนี้50,000
กี่ได้นะ
52,000
52,000
27,000 3ได้เช็คจะเป็น 57,000 first check ไม่มี
ใช่
second นะ draw trigger ผม
โอเค
จวนก่อน มือเท่าไหร่ฮะ
มือ4ใบ
ผมโยนพลังให้กับนาโอมิครับผม
โอเค ยังเหลืออีก3ได้
เหลืออีก2เอ้ยเหลืออีก4ครับผมเมื่อกี้จวน
อ๋อ 4อ่ะ
third front trigger แถวหน้าบวก10,000
อ่ะ
fourth check ไม่มี fifth check ไม่มี final check ไม่มีครับผมไม่มี
นี่ไง2ได้เอาอยู่ไป 3ได้เอาอยู่
สองได้ แน่แล้วผมรู้เพิ่งรู้ตัวผมพลาดแนวโจโอตีก่อน โจโอตีเอา14,000 ได้
14,000ที่เหลือเท่าไหร่บ้างนะ
14,000มันไม่ใช่14,000มันจะบวก front trigger ไปเป็น24,000นะผม
อ่ะ24ยังไงไป27
ตีครับผม13 18 28 38,000นะผม
38,000
ใช่
เท่าไหร่เท่าไหร่
ฝั่งนี้เหรอ16 26 36 41
อันนี้41
คนนี้4คนนี้28
โอเคงั้น1 damage โอ้ no trigger
8 28ตีก่อนนะ46ครับผมกวาดการ์ดในมือให้หมดก่อนตอนนี้มือเหลือ3ใบเท่านั้น
อืม
46,000
ไป final heal
เฮ้ยชนะไงล่ะไอ้ตี โอ้ถ้าอันนี้เปิดก่อนยังกากาศอยู่นี่เอง
ได้ไงนะ
แย่ดัง ก็จบไปแล้วผมสำหรับเอเซลแล้วก็เวอร์มิเลียนนะผมก็ ถ้าผมป้องกันถ้าเมื่อกี้ตก final heal เหรอ1 2 3 4 5และ6
ตาย
แต่ ก็จับตกไปแล้วผมสำหรับคลิปเปิดตัวของ Vanguard V Fight ทีมเอเชียเซอร์กิตนั่นเองก็ขอขอบคุณดอลลี่ผมที่มาถ่ายทำด้วยกันไม่ต้องห่วงผมเดี๋ยวในภายภาคหน้ากูกวินดอลลี่ก็จะมาเป็นหนูทดลองให้ผมนะ
ครับผม
ก็ spoil ไว้เลยว่าภายภาคหน้าจะเป็น V Fight ในธีมของ Vanguard G Geass Crisis นั่นเอง ก็ศึกพิพากษาโลกนะโอเคสำหรับวันนี้ผมและดอลลี่ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
Stand up Vanguard ปาคิดดรากูล
เอริก
นะจงทลายกรงแห่งสวรรค์และจงจุติลงมาราชจำแรงสายฟ้าไรดรากูนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียน
มา
จงมอบปีกสีขาวและคมดาบสีเงินแด่มังกรแห่งสวรรค์ซูพิเรียคอสไรดรากูนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนเดอะบลัด
จงเผาทุกอย่างให้มอดไหม้ไอ้เหมือนตะวันสิ้นโลก
เดี๋ยวผิดแค้นคุณ
ไรเป็นเมลมังกรพายุสีเงินเมลซอมครับ
damage check